ายการนี้อยู่ไม่อยู่ไม่อยู่แกะแล้วนะ ไม่อยู่แกะโอ้โหอยู่ด้วยเป็นเรื่องแล้วเอานะคะมาดูค่ะพี่ป่าเบิ้มนะคะรายการนี้จ้ะพี่ เหรียญนี้เป็นเนื้อกะไหลโอ้โห กะไหลทองฝังเพชร CZ ค่ะ ลุยลุยหนูบอกเลยว่าเหรียญนี้แม่โอ้โห แม่จะร้องแล้วพี่เอ้ยนะคะพารานี้นะคะบอกไว้เลยว่านะคะเหรียญนี้ฝังเพชร CZ นะคะฝังเพชร CZ นะคะบอกไว้เลยว่าเลขโค้ดเนี่ยรายการนี้จะเป็นเลขโค้ดนะคะเมื่อกี้หนูปิดเลขโค้ดไม่ทันเก้าสี่หกเลขสวยนะมีแต่เลขโค้ดสวยๆอะพี่นะคะเก้าสี่หกค่ะรายการนี้แล้วเป็นฝั่งเพชรนะพี่นะรายการนี้เป็นเนื้อกะไหลทอกะไหลทอค่ะเหรียญนี้ใส่พาราได้เลยจ้ะพี่ลุยได้เลยจ้ะรายการนี้มีใครให้มากกว่าสามร้อยห้าสิบพี่พึ่งมาแล้ว สามร้อยห้าสิบที่พี่พึ่งมาแล้วจ้ะพี่นะคะใส่เลยจ้ะพี่ลุยได้เลยใครใส่ศูนย์นะคะใส่ใส่พารามาแล้วใส่ศูนย์มาแล้วแล้วมันหนูไม่ได้อ่านอะแสดงว่าหนูไม่เห็นนะ พี่ต้องไม่ต้องใส่ศูนย์มาก็ได้นะคะสี่ร้อยพี่เบิ้มค่ะสี่ร้อยที่พี่เบิ้มค่ะรายการนี้ลุยได้เลยจ้ะพี่สี่ร้อยห้าสิบพี่กำพลน่ะ เนื้อกะไหลทอฝั่งเพชรนะคะรายการนี้จ้ะพี่เลขโค้ดสามหลักด้วยเลขเจ็ดสี่หกนำอยู่สี่ห้าศูนย์นะคะมีใครให้มากกว่าสี่ร้อยห้าสิบไหมพี่โอ้โหพารานี้นับไม่ได้เลยจริงๆเลยสี่ร้อยเจ็ดสิบพี่มีรา สี่เจ็ดศูนย์ที่พี่มีราค่ะรายการนี้พี่พี่ต้องลุยนะหนูบอกไว้เลยว่าพี่ต้องจัดนะคะเพราะว่ารายการนี้เป็นฝั่งเพชรห้าร้อยพี่อภิศักดิ์ค่ะห้าร้อยที่พี่อภิศักดิ์นับสามนับสองนับหนึ่งไปพี่รายการนี้เป็นเนื้อกะไหลทอนะคะฝั่งเพชร CZ นะคะเป็นฝั่งเพชรด้วยพี่นะคะบอกไว้เลยว่ารายการนี้มันเจ็ดร้อย up นะคะเลขเจ็ดสี่หกนะคะมีใครให้มากกว่านี้ไหมห้าร้อยยี่สิบที่พี่มิราค่ะพี่ห้าร้อยยี่สิบที่พี่มิราค่ะรายการนี้ใส่ได้เลยนะนะคะรายการนี้ลุยได้จัดได้จัดนะพี่ห้าห้าศูนย์ ห้าร้อยห้าสิบรายการนี้ขออนุญาตส่งสัญญาณนับโค้งสุดท้ายนับโค้งสุดท้ายไปพี่นะคะใส่นะรายการนี้เดี๋ยวหนูกินน้ำแป๊บหนึ่ง ห้าร้อยหกสิบพี่ช่างเบิ้ม พี่พี่เพื่อนพี่เบิ้มลองใส่มาใหม่แล้วใส่จุดตามมันไม่ขึ้น พี่เบิ้มใส่มาใหม่พี่เบิ้มใส่ห้าหกแล้วใส่จุดจุดตามมาด้วยมันไม่ขึ้นตอนเนี้ย อืม พี่เบิ้มโดนปิดกั้นยังไงก็ไม่ขึ้น อ่ะตอนนี้นำที่ห้าหก เดี๋ยวหนูเปิดให้แล้วกันแต่หนูเปิดไปมันจะเป็นอะไรปะเนี่ย ห้าหกเนี่ยขึ้นละ ห้าร้อยหกสิบที่พี่ช่างเบิ้มหารายการนี่มันเจ็ดร้อยนะพี่เด้อ มันเจ็ดร้อยนะพี่นะนะรายการนี้มีใครให้มากกว่านี้ไหมหนูนับโค้งไปยัง นะรายการนี้นะไม่มีใครให้มากกว่าห้าร้อยหกสิบปิดการประชุม ห้าร้อยเจ็ดสิบพี่เบิ้มสู้เขา หยอกหยอกอย่าส่งสัญญาณไปพี่อ่ะขึ้นที่ใครยินดีด้วยนะคะรายการนี้ลุยด้วยลุยนะจัดได้จัดนะพี่ นะคะบอกไว้เลยว่าเลขโค้ดหรอเลขโค้ดอ่าเป็นเลขโค้ดเก้าสี่หก นะคะอ่ะขึ้นที่ใครเดี๋ยว ดู วี อาร์ ให้แป๊บหนึ่งนะขอซีนก่อน ส่งไปแล้วนะนะคะเดี๋ยวหนูให้ดู วี อาร์ เดี๋ยวขอซีนแป๊บหนึ่ง เรียบร้อยค่ะพี่ โอ้โห พี่พึ่งโอ้โหป่าสิบบาทสยองขวัญ <laughs> ป่าสิบสยองเลยเอาโอ้โหหกร้อยไม่ทันนะคะห้าร้อยเก้าสิบที่พี่พึ่งนะพี่พึ่งปาดได้นะเพราะว่าพี่เขาใส่มาตั้งแต่แรกอยู่แล้วเนาะนะคะรายการนี้แคปหน้าจอได้เลยค่ะพี่พึ่งแล้วหนูจะเขียนชื่อพี่ว่ายังไงอะ หนูต้องวาดรูปพึ่งใช่ไหม ห้าเก้าศูนย์ เออหนูวาดพึ่งแป๊บหนึ่งพี่ ตลกมากเลย